5 สิ่งนี้ที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้คิดถึงทุกวัน แล้วชีวิตจะมีความสุข คนเราทุกคนมีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน มีการอบรมสั่งสอนที่แตกต่างกัน บางคนก็อาจจะใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่รู้ทิศทางของชีวิต แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าเราคิดถึงมันทุกวันอย่างตั้งใจ จะทำให้ชีวิตของเราที่เหลือมีคุณค่าและมีความหมายมากขึ้น 1. ให้คิดถึงร่างกายของเรา เพราะร่างกายจะแก่ลงทุกวัน ผมก็จะงอกหมด แรงก็จะน้อยลง สมองของเราก็จะคิดช้าลง ตาของเราก็จะมองเห็นได้น้อยลง หูของเราจะได้ยินเสียงเบาลงเรื่อยๆ ลองจินตนาการถึงวันที่เราแก่และร่างกายเสื่อมลง เราจะรู้สึกยังไง ถ้าเราคิดถึงสิ่งนี้ทุกวัน ถ้าวันไหนที่เราเริ่มหูตึง วันไหนที่เราเริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว วันไหนที่ใบหน้ามีรอยย่นมากมาย วันนั้นเราจะได้ไม่ทุกข์ใจมากนัก 2. ให้เราคิดถึงชีวิตของเรา ว่ามันจะต้องเจ็บไข้ เจ็บเล็ก เจ็บน้อย และนั่นแหละ มันคือเรื่องธรรมดา ทุกอย่างในตัวเรา มันต้องเป็นไปตามกาลเวลา ตามสภาพของมัน ถ้าเราคิดถึงสิ่งนี้ทุกวัน คิดว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติ คิดว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว และเป็นแบบนี้กับทุกคนบนโลก แล้วถ้าวันไหนที่ร่างกายของเราเจ็บไข้จริงๆ วันนั้นเราจะไม่ทุกข์มากนัก เพราะเราเข้าใจมันมาก่อนแล้ว 3. ให้เราคิดถึงคนที่เรารักที่สุดในชีวิต3คนที่ยังมีชีวิตอยู่ เอาแบบที่รักที่สุด ห่วงใยที่สุด แล้วคิดว่าถ้าวันนี้หรือพรุ่งนี้เราต้องจากโลกนี้ไป หรือพวกเขาเหล่านั้นต้องจากเราไป เราจะรู้สึกยังไง พยายามทอดอารมณ์ความเศร้าตรงนี้สักพัก แล้วเรียกสติตัวเองกลับคืนมาที่ปัจจุบัน ว่าเราช่างโชคดีแค่ไหนที่พวกเขายังอยู่กับเรา แต่ให้คิดต่อไปว่าความโชคดีนั้นมันเป็นสิ่งชั่วคราว สักวันมันก็ต้องจากกันอยู่ดี ไม่ช้าก็เร็ว 4. ให้เราคิดถึงของที่เรารัก ลองนึกถึงของที่เรารักที่สุด3อย่าง ถ้าของนี้หายไป หรือพังใช้ไม่ได้แล้ว เราจะเสียดายและเศร้าแค่ไหน จงรู้สึกเศร้าให้เต็มที่ และเรียกสติมาที่ปัจจุบัน ว่าเราโชคดีที่วันนี้มันยังอยู่ ทุกอย่างยังอยู่กับเราในสภาพที่ดี แต่ลองมองทุกสิ่งรอบตัวที่เราเคยครอบครองมันอยู่ ไม่ช้าก็เร็ว ไม่เราจากมัน มันก็จากเราไป ไม่ว่าจะจากแบบไหน ยังไงก็จากกัน ไม่มีอะไรจะอยู่กับเราตลอดไป ทุกสิ่งเกิดมาเพื่ออยู่กับเราชั่วคราว แล้วต้องจากเราไป ของที่เราเคยครอบครองอยู่ตอนนี้ มันต้องจากเราไปทั้งนั้น ถ้าคิดถึงสิ่งนี้ได้อย่างตั้งใจทุกวัน เราก็จะทุกข์น้อยกว่าคนอื่น เพราะเราเข้าใจและเตรียมใจเอาไว้แล้ว 5. ให้เราคิดถึงทุกวันว่าโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญ ชีวิตเราไม่มีอะไรฟลุกทั้งนั้น ทุกเรื่อง ทุกอย่าง ทุกวินาที มันย่อมเกิดจากการกระทำ อะไรดีๆ ที่เกิดกับเรา ไม่ใช่เพราะเราดวงดี ไม่ใช่เพราะวาสนาดี แต่เป็นเพราะเราเคยทำกรรมดีไว้ในอดีต วันนี้มันเลยกลับมาหาเรา ทุกสิ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันมีเหตุและผลของมัน ถ้าเราคิดถึงมันอย่างตั้งใจ เข้าใจมันได้ เราก็จะเข้าใจชีวิตมากขึ้น ว่าเหตุและผลมันคืออะไร